สวัสดีครับทุกคน เกษตรกรมือใหม่นะครับ นี่คือ ต้นอินทผลัมนะครับทุกคนนะ นี่คือการผสมเกสรครั้งแรกนะครับ และผสมช้า ผลลัพธ์ก็คือ น่าจะไม่ติดนะทุกคนนะ ต้นนี้เพิ่งจะ เออออกจันทร์เป็นปีแรกนะครับ แล้วมือใหม่ เขามาผสมนะ <laughs> โดนตัดโดนตัดหมดครับ เห็นไหมครับก้านก้านใบ ที่จริงต้องเหลือไว้นะครับ แบบนี้คือ ไม่ถูกต้องนะมันน่าจะไม่ไม่ดีกับต้น นี่นะครับ จะออกอยู่สองสองสามจานแต่นี่จะฝ่อไป ฝ่อไปเองนะครับ อันนี้ก็น่าจะไม่สมบูรณ์ นี่น่าจะไม่ติดเพราะว่าเป็นลักษณะ จะเป็นดาวนะครับสาม ผสมประมาณวันที่ยี่สิบมีนานะครับ เนี่ย ได้จะเกือบเดือนละน่าจะไม่ติดนะครับ